เออได้ต่ำหรือสูงว่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ทำงานนิดเดียว
คิดว่าอะไร อีกนิดเดียว
แล้วค่อยๆโฟกัสเข้าไป
ค่อยๆโฟกัส ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ค่อยๆโฟกัส มีอะไรอีกไหมคิดว่า คือระยะส่วนใหญ่นะครับ ระยะที่กำลังขยายต่ำ เราเห็นตัวเลขก่อน ตัวเลข100ตัวเลข20ตัวเลข50ตัวเลข10พวกเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนเอาขวัญเอ้ยขวัญมา เอาต่อ คือจะไม่เสมอนะครับกำลังขยายต่ำของเลนส์เนี่ยมันจะมีคำว่า WD อยู่ เลนส์พวกนี้จะมีคำว่า WD อยู่ WD คือ working distance ระยะห่างระหว่างตัวเลนส์ด้านล่างกับตัวชิ้นงานเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วที่กำลังขยายต่ำจะห่างเยอะ มันก็เลยไม่ชนชิ้นงานแน่นอน แล้วยิ่งไปกำลังขยายอื่นๆ โฟกัสมันจะได้ แล้วไม่จำเป็นต้องทำที่กำลังขยายสูง โอกาสผิดพลาดเยอะ แล้วโอกาสที่จะเจ๊งเยอะ เลนส์จะเจ๊งเยอะ เพราะนั้น
เล่นเฉย
เขาต้องทำที่กำลังขยายต่ำ เพราะอะไร working distance สูง สูงแล้วเวลาปรับโฟกัสเนี่ยเราจะมีระยะในการปรับได้ง่าย เพราะถ้าเป็นกำลังขยายสูง เรามีระยะโฟกัสมันนิดเดียวเอง เรามีโอกาสผิดพลาดที่จะขึ้นลงต่ำสูงเนี่ยนิดเดียวเองมันจะไปชนได้ เพราะเราไม่เคยทำ
เราไม่โปร
โอเคนะครับอย่างนี้พอได้นี้เสร็จ ไฟถ้าเป็นที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันมี power supply เพื่อจะปรับแสงให้มากแสงให้น้อย ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน แต่มันสังเกตว่าจะไม่มีตัว power supply อยู่ด้านข้างแล้ว มันจะมีอยู่ในระบบของมันเอง เขามือทางด้านซ้ายมือที่ว่าง มันมีปุ่มดำๆอยู่ปุ่มหนึ่งที่มันสามารถเลื่อนได้ เลื่อนไปจะมีแสงขึ้นมา เห็นไหม จะมีแสงขึ้นมา ผมเลื่อนกลับแสงหาย ต้องวางไว้ตำแหน่งที่แสงมันน้อยๆก่อน ไม่งั้นเราวางไว้ที่แสงเยอะๆจะหลอดมันเหมือนกับปรับไม่ทันนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติกรณีที่เราเสร็จจากงาน ควรหรี่แสงลงให้สุด แล้วก็ปิดเครื่องนั่นคือตอนจบนะครับ ถ้าตอนทำก็ค่อยๆหรี่เหมือนกันเปิดนะครับ เวลาปรับถ้าตามเข็มคือเปิดแสง ทวนเข็มคือหรี่แสงนะครับ ตามกับทวนปุ่มนี้มันมีปุ่มหนึ่งนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเราปรับแสงในระดับที่เราพอเหมาะก่อน จากนั้น ผมไม่ได้เขียนพิมพ์นะ ผมก็พูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึง ปรับโฟกัส การปรับโฟกัสตอนนี้ต้องตาเรามองที่ตัวเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมให้ตัวอย่างทำสักหนึ่งคนพอนะครับเดี๋ยวเวลาไม่ทัน ผมปรับชิ้นงานผมได้แล้วผมได้โฟกัสแล้ว ผมปรับได้โฟกัสรู้ได้ไงว่าได้โฟกัส
มันชัดครับ
มันจะชัดและอย่างหนึ่งว่านั่นคือชิ้นงานหรือเปล่า เรามีวิธีทำก็คือเลื่อน stage ตัวนี้ดูว่าชิ้นงานมันขยับหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่ตัวชิ้นงานมันจะไม่ขยับ สิ่งต่อไปนี้ ห้ามทำโดยพละการ ผมทำได้แต่พวกเราห้ามทำโชว์ให้ใครดู
ไม่ทำโดยวิชาการ
ห้ามโชว์เลยนะเรื่องนี้ขอร้อง มันจะไม่เป็นอะไร เพราะว่าโฟกัสมันได้ ชิบหายเลยถ้ามันมีไม่ได้นี่แหละ หน้าแตกเลยนะแต่เมื่อกี้ก็คือโฟกัสมันได้ ดังนั้นมันไม่เป็นไร โอเคปะ
เมื่อกี้คืออะไรอะ
โฟกัสได้
มันจะไม่ชน
ทุกตัวจะไม่ได้โดน
อ๋อโอเคโอเคครับเมื่อกี้นึกว่าเลนส์สะดุด
ไม่ได้สะดุดเห็นไหมคือดังนั้นถ้าโฟกัสตัวนี้ได้ทุกตัวจะได้ฟลึบเหมือนกันหมดมันปรับเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เมื่อกี้กูเสียวอ่ะ ตกใจจริง กูเสียว
ประมาณนี้ นะครับดังนั้น ที่ผมบอกเนี่ย นี่คือโฟกัสนี่ได้โฟกัสแล้วดังนั้นทำโฟกัสแค่หนึ่งตัวพอจบ โฟกัสตัวนี้ที่เหลือมันเบลอก็ปรับมันมีปุ่มอยู่2ปุ่ม ปุ่มด้านนี้ห้ามไปใช้ส่วนใหญ่เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อก และอย่างหนึ่งเขาไม่ค่อยใช้เพราะอะไรเพราะมันเกะกะกับติดตัวเนี้ยเห็นไหมเขาก็เลยทำเป็นปุ่มล็อกตรงนี้ไว้ให้เรา แต่อย่าไปใช้นะตรงนี้นะไม่จำเป็นมันมีอยู่ฝั่งด้านนี้แล้ว ปุ่มมันมีอยู่2ตัวตัวปุ่มใหญ่กับปุ่มเล็กปุ่มใหญ่คือปุ่มหยาบในการเลื่อนหยาบๆปุ่มเล็กๆจะอยู่ด้านนอกปุ่มเล็กๆเอาไว้สำหรับหมุนละเอียด หมุนละเอียดปรับละเอียด อย่าไปหวังวิดีโอของเพื่อนคนเดียวนะ ฟังด้วย <laughs> เพื่อนก็ถ่ายได้ข้างเดียวข้างนี้เขาไม่เห็นไงนะครับเดี๋ยวก็บอกเพื่อนเขาด้วยฟังด้านนี้ นะครับ เรื่องก่อนนี้ก่อนนะมาดูให้เพื่อนแชร์เพื่อนด้วยแล้วแชร์ให้ผมด้วยนะ
สองช็อต
ขี้เกียจไงแล้วเดี๋ยวไปสอบก็ต่อเลย
สองช็อต
เนี่ยนะครับปุ่มนี้ก็คือปุ่มหยาบ เลื่อนอย่างนี้ ปุ่มนี้คือปุ่มละเอียดเลื่อนทีละนิดกรณีที่ได้โฟกัสแล้วปุ่มหยาบนะครับปุ่มนี้คือปุ่มละเอียดเอาไว้สำหรับปรับโฟกัสในกรณีที่เป็นกำลังขยายที่สูงขึ้นโอเคครับเชิญฝั่งเดิมมันเหี่ยแล้ว อย่าลืมส่งให้พี่ด้วยนะ สบายกลุ่มต่อไปนี่เลย นี่แหละบางคนเขาเรียกว่าเผื่อคนอื่นเผื่อป่ะเนี่ยเผื่อใช่ไหม
เป็นคนดีครับ
คนดี ความดีส่งผลต่อเรา โอเค เห็นนะครับพอได้อันนี้เสร็จตัวนี้มันโฟกัสเปลี่ยนไปแล้วเพราะมันคุณขยับเราอย่าไปทำเราต้องปรับเช็คดูอีกทีหนึ่ง โอเคโฟกัสได้บางครั้งคนตาเอียงคนตาเหล่ไม่เกี่ยว
ตาเหลือง
คนตาสั้นสายตายาวเมื่อกี้มันปรับสไลด์อย่างนี้ใช่ไหมตัวโฟกัสของตาเราแต่เครื่องนี้จะเป็นแบบนี้ครับ
เย้
มันไม่เหมือนกันดังนั้นโฟกัส ถ้าคนเริ่มทำครั้งแรกตาเราสองฝั่งเนี่ยจะเห็นเป็นสองภาพ ดังนั้นมันเห็นเป็นแบบนี้ คุณทำยังไงก็ได้ให้เจ้าตัวเนี้ยมันรวมกันให้เป็นหนึ่งภาพพอเป็นหนึ่งภาพเสร็จภาพมันจะขยายใหญ่ขึ้นเห็นแอเรียกว้างขึ้น ถ้าเราเห็นเป็นสองตาอย่างเงี้ยเรามาใช้ตัวนี้ในการปรับนะครับมันจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยจะไม่ซ้อนกัน ภาพจะรวมกันเป็นหนึ่งภาพ โอเคนะอันนี้คือสิ่งสำคัญของตา ผมยังไม่สอนต่อกล้องตัวนี้คือ CCD เดี๋ยวผมจะค่อยให้รายละเอียดเกี่ยวกับ CCD เราสามารถเข้าไป search หาข้อมูลเกี่ยวกับคำว่า CCD ตัวย่อได้ว่าคืออะไรนะครับมันมีหลักอยู่เยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตตัวย่อเขาเรียกว่า CCD หมดนะครับ โอเค stage ก็ไม่มีอะไรทั้งหมดแล้วมีแค่นี้ ดังนั้นปรับภาพให้ชัดกรณีที่เอาชิ้นงานออก สมมติว่าคุณทำที่เลนส์กำลังขยายสูงแล้วเห็นภาพแล้วเห็นทุกอย่างหมดแล้วคุณก็ต้องกลับมาที่กำลังขยายต่ำแล้วก็ใช้ปุ่มหยาบเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้สุด เลื่อนมาให้สุดสุดเท่าที่สุดได้ พอสุดแล้วไม่ต้องไปต่อนะ ก็เอาชิ้นงานออกมา พอเอาชิ้นงานออกมาเสร็จสิ่งที่ตามมาเช็คดูไฟก่อน แล้วก็หรี่ไฟลง แล้วก็ไปปิดเครื่อง นั่นแหละคุณจะได้เต็ม